มื้อนี้ก็หวังว่าพี่น้อง เอฟ ซี สิแนมเห็นถึงความจริงใจของสาวลาวเนาะพี่น้องแสดงความเสียใจกับพี่น้องทางฝั่งไทยแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องทางฝั่งไทยเบิดทุกคนเนาะพี่น้องที่อยู่แบบว่า บ่อนเสี่ยงอันตรายหั้นนะก็ขอให้ปลอดภัยเบิดสุขุสุคนเด้อจากใจ จากใจของคนลาวเนาะพี่น้องสบายดีและสวัสดีพี่น้องมื้อนี้น้องโตเกียวเดินทางมากราบบูชาอยู่ที่วัดป่าถ้ำเจียเนาะพี่น้องอันนี้ก็ของใหญ่แห้งเนาะพี่น้องป้าดโตพี่น้องเอ้ยเบิ่งอันนี้ก็คือรายชื่อผู้ที่เพิ่นอัน ถวายของอันอันนี้เนาะพี่น้องมื้อนี้เฮากะมาขอพรเรียบร้อยแล้วน้องโตเกียวก็ได้ซื้อหัวอาหารป่าเนาะพี่น้องเพื่อสิเอาไปทำบุญให้อาหารสัตว์นี่แล้วก็สิพาไปเบิ่งอันไก่ป่าเนาะพี่น้องซึ่งว่าวัดป่าถ้ำเจียแห่งนี้นะไก่ป่าหลายแห่งเนาะซึ่งว่าเพิ่นได้เอามาเลี้ยงไว้ให้คนเบิ่งหั้นนะพี่น้องเฮาก็สิพากันย่างไปทางพุ้นพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก่อนอื่นเบิดเนาะ น้องโตเกียวขอแสดงความเสียใจกับพี่น้องทางฝั่งไทยแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องทางฝั่งไทยเบิดทุกคนเนาะพี่น้องที่อยู่แบบว่า บ่อนเสี่ยงอันตรายหั้นนะก็ขอให้ปลอดภัยเบิดสุขุสุคนเด้อจากใจ จากใจของคนลาวเนาะพี่น้องที่ว่า เป็นห่วงเป็นห่วงเนาะเป็นห่วงเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนาะพี่น้องเห็นข่าวทางฝั่งไทยแล้วก็โอ้ยหดหู่ใจพี่น้องพากันเศร้าใจเนาะ แม่นเรื่องจริงบ่นะพี่น้องแบบยังคิดอยู่เลยแบบคือความฝันนี่นะ เฮาก็บ่อยากให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับไผเนาะพี่น้อง ก็เลยว่ามาส่งกำลังใจให้พี่น้องทางฝั่งไทยเนาะ ผู้ที่เพิ่นอยู่ตามแนวชายแดนนะพี่น้อง แล้วก็ทางฝั่งไทยเพิ่นก็ มีน้ำใจได้แบบว่าแนวใดคือผู้ที่เพิ่นอพยพออกจากวังวังอันแนวชายแดนเนาะเพิ่นก็ มีบ่อนให้ไปอัน ไปอยู่หั้นนะพี่น้องคันสิว่าแล้วก็เนาะเพิ่นถ่ายคลิปลงเนาะน้องโตเกียวซาบซึ้งน้ำใจนำเพิ่นจนแบบว่าน้ำตาสิไหลพี่น้องแบบซาบซึ้งในน้ำใจที่ว่าเพิ่นเบิ่งแยงกันเพิ่นฮักแพงกันหั้นนะพี่น้องซาบซึ้งน้ำใจแฮงเนาะน้องโตเกียวกะ คือการที่เฮาออกมาเว้ากะ บางคนเพิ่นกะมีกระแสแบบ บ่อยากให้ออกมาเว้าเนาะพี่น้องเฮาบ่ได้มีเจตนาที่บ่ดีเด้อพี่น้องเฮานะบ่อยากให้ผู้ใดบาดเจ็บอีกแล้วก็บ่อยากให้ผู้ใดแบบ บ่อยากให้มันเกิดขึ้นหั้นแหละพี่น้องแต่ว่ามันเกิดขึ้นมาแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเอ้ย บัดนี้น้องโตเกียวก็สิไปให้อาหารป่าเนาะเพื่อแบบ ให้แบบได้บุญหลายๆพี่น้องมื้อนี้ก็มาทำบุญเนาะมาลิ้นนำนี่ตอนนี้เฮาก็บูชาเรียบร้อยแล้ว กุ๊ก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  อ่าไก่ดำพี่น้องนี่ลุงน้อยเอิญให้เบิ่งเมื่อกี้นี่นะ นี่ เอออันนี้เนาะไก่ดำเนาะ เป็นแบบอ๋อสีดำปึ๊ดเลย อันนี้คือไก่ป่าตัวนี้ลูกลูกไก่ป่าเนาะ ไก่แจ้บ่เพิ่นว่าไก่ป่าพี่น้องเลย ไก่แจ้มันต่างหากติไก่แจ้ไก่ตอกบ่อู้เนอะ ลูกเพิ่นน้อง
สายพันธุ์ญี่ปุ่น
อ๋อเพิ่นว่าสายพันธุ์ญี่ปุ่นว่าพี่น้องเอองามเนาะ นี่ตัวสีน้ำตาลนี่ค่ะขนาดนี่ลูกเพิ่นอยู่ในนะโหน่งกำลังใหญ่นะโอ้ อืมเพิ่นก็ขังไว้เนาะ หลายได้ไก่น้อยแบบนี้วัดนะพี่น้องเพิ่นเลี้ยงให้คนเบิ่งเนาะ
ไก่พ่อพันธุ์ก็หลายเด้อพี่น้อง เพิ่นปลูกหน่อไม้กะสะไว้เนาะ
นกกังแก
ฝนตก ฝนตกคนก็มาทำบุญคือเก่า
นะเบิ่งเมืองบาดาลนะเมืองอันสวรรค์คดีว่าก็เทวดาเนาะ
เทวดาเนาะเพิ่นมีสมบัติมากมาย อืม ขอนำเพิ่นจักก้อนเด้อพี่น้อง
พี่น้องบัดนี้ก็สิมาให้อาหารปลาเนาะก่อนอื่นก็อธิษฐานก่อนป้านกกังแกก็หลายเนาะพี่น้องเบิ่งเต็มเลยเนาะเบิ่งนะอ้า ตัวใหญ่แฮงเพราะว่ามีคนมาให้อาหารตลอดพี่น้องคือสิบอกว่าอันแถวเฮือนเฮาก็มีได้นกกังแกนะสองโตวที่น้องโตเกียวเห็นเนาะก็ประมาณส่ำกับปั้นนี่แหละพี่น้องมีแบบ มันงามได้หัวแบบหัวสีเขียวอะนะแต่ว่าอยู่เฮือนเฮาน่ะมันแถวเฮือนเฮาน่ะเป็นนกกังแกป่า เออแปลกดีเลยพี่น้องเวลามันย่างอะนะโหน่งคือไก่เลยว่าไหม แปลกแต่ตอนมันบินเนาะ อืมบ่ไกลๆไหมโหน่งวางในหัวมันนะพี่น้อง ป้าหากเห็นไกลๆมือนี้ มีสีขาวนำภาษาไทยเพิ่นเอิ้นว่านกพิราบแม่นบ่โหน่ง ภาษาไทยเอิ้นว่านกพิราบเนาะพี่น้องภาษาลาวเอิ้นนกกังแกแล้วน้องโตเกียวสิมาให้อาหารเลยอธิษฐานก่อนเนาะ ว่าปลานิลมาตอนนั้นคือเห็นแต่ปลาดุกเนาะมาวันนี้มีปลานิลพร้อม นี่ อ้าวปลาสีส้ม ปลาอย่างก็ ปลาอย่างนั้นหนุ่งปลาคาร์ฟเหรอโอ้ปลาดุกปลาดุกใหญ่เอาหนุ่งบ่เป็นปลาเครื่องบ่เอาปลาดุก พี่น้องปลาตัวใหญ่แท้ นี่นี่นี่เอาพี่น้อง ขนลุกเลย ปลา ตัวใหญ่แท้ เอาออกไปนอกเนี่ยปลานิลบ่ได้กินเลย ออกไปทางนอกพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งปลาคาร์ฟเนาะพี่น้อง คือบ่อนหันนะเพิ่นสิเฮ็ดเป็นน้ำตก สิมีบ่อปลาคาร์ฟใสใสน้ำเพิ่นนะบ่ให้บ่ให้คนให้อาหารปลาคาร์ฟเนาะ สงสัยเพิ่นย้านน้ำเสียแบบว่าเพิ่นสิเกลืออาหารไปเองหั้นนะปลาคาร์ฟนะ แต่ว่าคนที่ว่ามาทำบุญนะสามารถให้อาหารปลาอยู่ในหนองนี้ได้เลย นี่ปลาคาร์ฟแล้วเพิ่นสิแยกไว้ต่างหากแต่ว่าในนี้ในนี้ก็มีปลาคาร์ฟอ่ะนกกินอ่ะเจ้านกกินไปเลย เออนกตีนแดงเนาะเอากินกินกินว้ายพี่น้องมาแล้ว นกพิราบขาว ให้โชคให้ลาภด้วยนะ นี่อุ้ยนกมันสิบจิกค่ะบ่คือตอนยังน้อยนะน้องโตเกียวเคยมีประวัติกับนกอันนี้นะพี่น้องว้ายก็เลยอยากย้านหน่อยหนึ่งโหน่งมันเคยอันจิกน้องโตเกียวเทื่อหนึ่งตอนยังน้อยนะนกอันนี้หาพี่น้องแล้วมันเป็นอย่างอืมเห็นไกลๆเลยอืมเจ้านกเออในหนังค่ะเนาะส่งจดหมายทางนกพิราบว่ะอ่าสีนี่ น้ำตาลเอ้ยสีมันงามเนาะอืมเฮ้ยสีสวยมากอ้าว my god เยอะจังเลยเนี่ยมาจากไหนเนี่ย มาจากป่าเหรอปลานิ่นพี่น้องโอ้ยตัวใหญ่เนาะปลานิ่นก็ได้บ่อนนั่นรถมีแต่ปลาดุกก็เลยมาวางนี่ ให้ปลานิ่นกินเอาให้นกกินด้วย นกกิน ให้โชคให้ลาบด้วยนะ อืม เอาให้ปลา โอ้ไกลๆเลยพี่น้อง อุ้ย อันนี้กินนี่อ่ะกินเลย ใกล้ๆเอามันคือบินไวแท้โหน่งตีงหน่อยหนึ่งเพิ่นก็บินเนาะเราบ่ต้องตีงเลยลองอยู่ซื่อๆอืม เห็นไกลๆแล้ว เออ มันเป็นแบบนี้นี่เอง ก็น่ากลัวเหมือนกันนะ หมดเลย เอาคือเบิดไวแท้อ๋อนกกินไวเนาะมือพี่น้องมองปลาคาร์ฟนะพี่น้องหน้าสีส้มๆนะ เอาปลาดุกมาตลอดเลย ปลาดุกปากใหญ่ มาน้องย่างมาทางพี่ เออเกาะสิ้นเอ้ยแต่วายวายนก เสียดายมื้อนี้ฝนตกเนาะพี่น้องแต่ว่ามันก็ตกบ่แห้งมันตกแบบปล่อยๆหั้นนะเฮาก็ยังมีโอกาสได้มาเลาะเบิ่งปูเบิ่งปลาเนาะให้อาหารปลานี่พี่น้องมาเบิ่งปลาคาร์ฟอุ้ยมีแบบเป็นน้ำตกอันนี้นะพี่น้องคักแฮงเอ้ยปลาคาร์ฟงามแฮงพี่น้องปลาคาร์ฟนะแบบแบบมันเป็นโอ้ยมีโอ้ยปลาสีดำเอ้าปลาหยังเอ้าเห็นบ่พี่น้องน้องโตเกียวนะเป็นปลาที่มหัศจรรย์แฮงสำหรับน้องโตเกียวเนาะพี่น้องตะกี้บ่เคยเห็นปลาคาร์ฟนะพี่น้องแบบมันมีสีแบบธรรมชาตินะโอ้ยสวยมากอืมบ่ว่าลูกมันโน่งอ่ายันแม่นอหลีพี่น้องมีตัวน้อยๆน้อยๆก็มีเอ้าอุ้ยสีทองพี่น้องเบิ่งสีทองนี่โน่งแบบอย่าอย่าอย่า <laughs> นี่โน่งเบิ่งสีทองนี่นะนี่ตัวนี้ป้าสีทองกับสีส้มพี่น้อง
ปลาส้ม
อ๋อโธ่
นี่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 
อืมตัวนี้เฮงลายลาย limited บ่จักตัวนี้เนาะป้าลายสีแดงนี่นะ
นี่นี่
แดงขาวนี่งามแฮงเบิ่งน้ำตกพี่น้องรู้สึกสดชื่นขนาดเลยมาบ่อนบ่อปลาคาร์ฟนี่งามแฮงสวยมากเพิ่นห้ามให้อาหารปลาคาร์ฟเด้อพี่น้องมองนี้ค่ะให้ได้ยวงหนองภาคนี้อืม
โอ้ปลานิล
เพิ่นลอยเบิดมือเพิ่นก็นอนอยู่บ่พี่น้องลอยแบบนี้ตลอดเลยอะนะอ่าปลาอย่างนั้นนุ่งอุ้ยสีขาวก็มีเอ้าเอ้าหางงามเนาะนุ่งอืมนุ่งเพิ่นใส่ออกซิเจนให้บ่นี่แม่นบ่
อ่าสีขาว แม่น
เออป่านี่มันอยู่ในออกซิเจนเนาะพี่น้องผู้เดินย่างไปฮอดพุ่นเลยนุ่งน้อยไปย่างเลาะไปทางน่ะไปมาโตเกียวเดินไปก่อนไหมมานุ่งน้อยเดินตามหลัง
เป็นแล้ว
เดี๋ยวตกบ่อซะระวังเด้อสวยมากสีดำก็มีได้บ่ได้มันมีแต่สีอันนี้อ๋อโธ่เห็นอันคนอันนั้นเนาะพี่น้องเพิ่นบ่ฮู้จักปลาคาร์ฟเด้คนอันอยู่ภาคอีสานอยู่ไทยเนาะเพิ่นบ่ฮู้จักปลาคาร์ฟและลูกชายให้มาอยู่บ้านให้ประมาณนี้แหละและเพิ่น
เป็นแล้ว
<laughs> ปลามันตายบ่ปลาคาร์ฟนี่แหละมันตายบ่หรือว่าเพิ่นน่ะเอามาเฮ็ดอาหารเพิ่นเอามาต้มยำโอ้ยว่าพี่น้องเอ้ยเพื่อนว่าวันนี้มากินด้วยกันไหมวะต้มปลาวะปลาอะไรวะปลาในบ่อนั่นไงวะเอาเหรอวะเพื่อนน่ะฮู้แล้วว่าเป็นปลาคาร์ฟลูกชายมันแพงเนาะพี่น้องอยู่ไทยเนาะแพงเพื่อนน่ะบอกว่าไม่กินวะระวังตกเพื่อนบอกว่าไม่กินวะกินเลยวะ <laughs>
นี่
อืมยาวมาอุ้ยอุ้ ขอจับได้ไหม ขอจับได้ไหมทีนึง ยังเพิ่นบ่ให้จับติจน เอฟ ซี สิหายเฮาอีกเดี๋ยวนี้พี่น้อง อ่า วงนี้แฮงเห็นคักเวลาแดดออกฮะแฮงคักเนาะขนาดแดดบ่ออกเลยดิพี่น้อง อะไรจะสวยขนาดนี้ อืม ว่าฝนตกแห้งขึ้นได้นี่ค่ะ อืมพี่น้องเอ้ยผู้ใดมาเฮ็ด มาอันทำบุญเนาะมามาบูชาเพิ่นกะพอได้มาเบิ่งปลาคงปลาคาร์ฟแบบนี้ก็มีความสุขได้มันเป็นอีหยังที่ผ่อนคลายแบบมีเสียงน้ำไหลคือน้ำตกค่ะอยู่หั่นนะแล้วก็อยู่นี่ก็มีแบบคล้ายๆว่าเป็นน้ำหมุนเวียนเพิ่นเฮ็ดน้ำหมุนเวียนให้ป่าแบบเลียนแบบธรรมชาติเนาะ คักแฮง เออส่ำสิลอยพี่น้องเอ้ยเฉพาะจังลอยเบิดมือผู้ต้องผู้ ยาวมาฮอดพี่ ส่ำสิลอยดอกแนวนี้
เกิดมาเผื่อลอย
อือ ป่ามันก็นอนอยู่บ่นอนหั่นเนาะมันจึ้งอยู่เนาะแบบมันจึ้งอยู่บ่ลอยหั่นนะ มื้อนี้ก็หวังว่าพี่น้อง เอฟ ซี สิแนมเห็นถึงความจริงใจของสาวลาวเนาะพี่น้องที่มีความฮักและห่วงใยพี่น้องทางฝั่งไทยและก็ขอเป็นกำลังใจให้ ปลอดภัยเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องมื้อนี้นะ เฮาก็ถือว่าพี่น้อง เอฟ ซี ที่เพิ่นติดตามเฮาก็ถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันกับเฮาเนาะพี่น้องน้องโตเกียวก็ ฮักแพงเบิดทุกคนที่เพิ่นคิดดีกับเฮาแบบว่าเพิ่นฮักแล้วก็ห่วงใยเฮาคือกันเนาะพี่น้องน้องโตเกียวก็ฮักแล้วก็ห่วงใยพี่น้อง เอฟ ซี คือกันเด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดติดตามกดแชร์เด้อพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดีบ๊ายบาย